สายโหดไม่ยอมบินครับวันนี้ สายโหดแห่งเมือง มังกรครับ ไม่ยอมบิน เดี๋ยวจี้ก่อนเดี๋ยวจี้ก่อน เตรียมพร้อมนะครับ สายโหดแห่งเมืองมังกรครับ รามาสิบสองครับ
มึงมาพูดแล้ว
รามาสิบสองปีใช่ไหม
จะกล้าใกล้น้ำไม่ได้
ตั้งแต่ผมเด็กๆอยู่รามาตัวนั้นอ่ะ ถ้าเขาซื้อร่มใหม่ผมจะซื้อหมวกใหม่อันหนึ่งเหมือนกัน
นี่อันนี้เมืองมังกรนะครับเดี๋ยวมาดูเมืองใต้ครับ
อันนี้เมืองคนดีแต่โรงพยาบาลบ้าเพียบ
โอ้นี่ครับอันนี้ศูนย์หนึ่งคอนหวันครับ โลกครับ
เคยเจอกันเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยมันก็ยังบินร่วมตัวเดิมอ่ะ
โอ้โหใครพี่
คนนั้นอ่ะคนนั้นอ่ะ
โอ้ย
ไอไอไอนครสวรรค์หนึ่งอ่ะ
สิบสองสายสิบสอง
สิบสองปีใช่ไหม
ได้พี่
อาจารย์ก่อนเราออกพี่จ๋าก่อน
ได้พี่
เอาลงสำคัญเลยไง เอาสองคันเลย
แม่ลงสไลด์แล้วครับ
น้ำน้ำยกนี่
เนี่ยผมจับหลังเนี่ย โอเคโอ้โห แน่นอน แน่นอนครับ ทีมใต้เหมือนกัน ทีมคอนหวันครับมังกรครับล่มสิบสอง
มังกรไฟใช่ไหม
สายโหดครับวันนี้เขาสกีน้ำครับล่มติดพื้น ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ติดพื้น
ติดพื้นไม่เอาตรงนี้นะติดพื้นอ่ะ หนึ่งครับ พี่อ้อมครับ เชียงใหม่ครับ เชียงใหม่ครับโอ้พี่โลกเจอกันครับ พี่โลกเจอกันครับ
อ่า ครับครับครับ
พร้อมพร้อม ไม่โหดไม่โหด พี่สายชนครับ เปล่า น้องมาจากเชียงใหม่นะครับ บอกเจ้าโหดวันนี้ให้ดู